สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็ มาเพิ่มเติมจากคลิปก่อนนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าโหลดมาแล้ว ทำไมมัน ไม่เล่นไม่ได้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูครับ ก็ อันนี้ดูคลิปค้างไว้ ผมจะหาเกมเล่น โอเคนะ เราก็เข้าไปช่องของผมก่อน โอเคกำลังหาหนังดูอยู่ โอเคนะครับ เราเข้าไปช่องผมก่อน ว้า แป๊บหนึ่งครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับนี่ครับ ง่ายๆแค่คลิกเดียวอ๋อก็คือโหลด Dream League แบบโกงอะ stack 100ทั้งทีมเนี่ยครับ เราคลิกลิงก์ใช่ไหมครับ คลิกลิงก์ไปซะ ไปซะ ไปซะ ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่ม58รอ เนี่ย พอขึ้นมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดดาวน์โหลด ปุ๊บ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราใช่ไหม พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับถือว่าผมโหลดไปแล้ว เน็ตผมไม่เร็วพอนะ <laughs> ทำใจอะเน็ตช้า โอเคครับ ก็เนี่ย พอมันโหลดเสร็จก็จะมาตรงนี้ ให้เราเข้ามาไฟล์ครับ ให้โหลดตัวที่จะแตกไฟล์อ่ะ คือเราต้องแตกไฟล์ก่อน รอครับ มาละ โอเคเนี่ย เราเข้าไปซะ ตรงที่เราเก็บดาวน์โหลดไว้นะ ตอนนี้ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดใช่ไหม เนี่ย เราคลิกไว้ดาวน์โหลด คือตอนนี้เนี่ย ผมแตกไฟล์ไปแล้ว ให้เราแตกไฟล์ไอ้ที่ยังไม่แตกเนี่ย ไอ้เนี่ย ที่ยังไม่แตก ให้เราแตกปั๊บ มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้มา ให้เราติดตั้งตัว APK mod เนี่ย ติดตั้งตัว APK mod ปุ๊บ พอติดตั้งเสร็จแล้ว มันจะขึ้นให้เราดาวให้ มันติดตั้งเสร็จให้เราคลิกเข้าไปในตัวเกม แล้วมันจะขึ้นดาวน์โหลด Data ก็ให้เราดาวน์โหลดไป พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเข้าเกม คุณก็จะได้เงินและก็ได้อะไร ครบนี่คือขั้นตอนที่ผมรวมเบ็ดเสร็จมาให้ โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชม ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป <laughs> ครับครับบาย ฝันดีทุกคน